สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ อยากจะพูดสั้นๆเรื่องกัญชานะ จริงๆเนี่ย ถ้าเราเอาตามตรรกะนะ กัญชาเนี่ยย่อมจะเป็นที่รู้กันว่ามีทั้งโทษ และก็มีทั้งคุณ สรรพคุณทางยาเนี่ยมีการ โปรโมทมีการพูดคุยมีการบอกเล่ากันมาเนี่ย พอสมควรในบริบทของเมืองไทย แต่สิ่งที่ จำเป็นต้องตั้งคำถามคือ มันดีกับทุกคน แบบเดียวกัน ผ่านการทดลองวิจัยมาเนี่ย นะหรือไม่ จริงๆคำตอบเนี่ยผมได้ให้ นะคำตอบ โดยอ้างอิงจากแหล่ง ที่เป็นทางการของอเมริกาคือ CDC นะ ระบุชัดเลยนะ ว่า แม้จะมีสรรพคุณทางยาอยู่เนี่ย ซึ่งยังจะต้อง นะเป็นการทำการวิจัยทำการสกัดทำการตรวจสอบอยู่ตั้งเยอะแยะเลย นะครับผลการทดลองระดับโลกเนี่ยแม้กระทั่ง WHO เองก็ยังเตือนในเรื่องนี้ แต่เอาเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยที่มีการเปิดกันเนี่ย นะ มันเป็นการเปิดที่เหมือนจะเสรีนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีการควบคุมหนักด้วยไอ้พวกที่ไปลงทุนกันเรื่อยเปื่อยเนี่ย นะตอนนี้ลำบาก หลายรัฐก็ยังถือว่าผิดกฎหมายอยู่ซึ่งอยากจะให้ไปดูนะคลิปที่ผมพูด ไว้ประมาณสักหลายเดือนมาแล้ว แต่เอาสั้นๆแบบภาษาชาวบ้านเราก็คือว่า ลักษณะทางการเอามาใช้ทางยาเนี่ยนะเพื่อการแพทย์เนี่ย คนที่เจ็บปวดอะไรเงี้ยนะอันนี้ได้คนที่เครียดอะไรเงี้ย นะอาการเจ็บปวดบางอย่างเนี่ยต้องยอมรับว่ามันก็มีผลดีนะ เช่น ปวดนะกล้ามเนื้อแถวลำคออะไรเงี้ย เอาน้ำมันกัญชามานวดนวดเนี่ย มันก็ทำให้ผ่อนคลายนะ แต่ผลข้างเคียงนะ หรือว่าในการรักษาโรคอื่นๆเนี่ยมันเป็นเรื่องรายละเอียดซึ่ง ในทางการแพทย์เนี่ย จะใช้กับใครจำนวนเท่าไหร่สกัดออกมายังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มันควรจะต้องให้แน่ใจว่ามีหน่วยงานที่รับผิดชอบมีการวิจัยอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะ แล้วก็ผู้ที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายในการใช้เนี่ยจะเอาไปใช้ยังไงถ้าเป็นการแพทย์ นะไม่ใช่ไปวิ่งซื้อที่ไหนก็ได้หมอจะต้องเป็นคน prescribe ให้ เราดูแค่ผมพูดรายละเอียดแค่ตรงนี้นะ ก็เห็นแล้วว่า กฎหมายที่เสนอมาเนี่ย คือจะให้มีการปลูกนะ ตั้งแต่หาเสียงแล้ว มันสะท้อนการคิดของคุณอนุทินและพรรค ถ้าผมพูดแบบไม่เกรงใจก็คือเห็นแก่ได้ พอมันเปิดเสรีปุ๊บอาจจะอาศัยประสบการณ์ส่วนตนที่คิดว่า กัญชาเนี่ยใช้ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย นะถ้าผู้ใหญ่ใช้แล้วก็นะไม่ได้ นะเสพแบบ เกินเลยเนี่ยเพื่อสันทนาการบ้างเล็กน้อยนี่มันอาจจะโอเคนะ แต่ก็ไม่ใช่โอเคทุกคนอย่างผมเนี่ยรู้เลยว่า กัญชากับตัวเองเนี่ย กินแล้วเนี่ยนะ เช่นเอาไปใส่ แกงอะไรนะแกง กรีนเคอรี่นะแกงเขียวหวานนะ ออกมาเนี่ยมีรู้สึกเลยว่ามันทำให้เกิดอาการมึนนะ มึนแล้วก็ นะ มันไม่ใช่ความบันเทิงหรือความสุขอะไร เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ย มี ปฏิกิริยานะรับ สารนะจากกัญชาเนี่ย ในลักษณะที่มันต่างกันยิ่งศึกษาละเอียดเนี่ยยิ่งเห็นเลยว่ามันอันตราย มันอันตราย สารสกัดเนี่ยถ้าไม่รู้แล้วก็เอาไปใช้ทั้งต้นดิบๆเนี่ยนะเกิดจำนวนมันมากเกินความจำเป็นเนี่ยมันถึงตายได้ ถ้าเอาไปใช้นะ สิ่งที่จะต้องตระหนักคือมันเป็นสารเสพติด แล้วผลที่เราเห็นกันเนี่ยตามบ้านนอกเราเนี่ยที่ได้เห็นพวกแอบสูบกัญชากันเนี่ย ก็คือหลอนนะ หลอน มันจะอารมณ์ดีผิดปกติเห็นอะไรเนี่ยมันหัวเราะไปหมดเนี่ย สิ่งเหล่านี้แปลว่ามันเป็นของมึนเมา กัญชาเนี่ยเอาไปมาจะหนักกว่าเหล้านะ เหล้าเนี่ยกินไปเนี่ยนะมันคนส่วนใหญ่ก็กินกันไม่เยอะถ้าเป็นสันทนาการ หรือนานๆก็จะกินกันทีนะ แต่กัญชาเนี่ยถ้าไปปลูกไว้หลังบ้านแล้วเสพประจำประจำเนี่ยนะ เปอร์เซ็นต์ที่นะมันจะกลายเป็นอาการติดเนี่ยแล้วเขาถือว่าเป็นสารเสพติดจริงๆนะ ยิ่งเสพเริ่มต้นสูบเนี่ยในวัยเด็กเนี่ย ยิ่งเด็กเท่าไหร่นะอายุน้อยเท่าไหร่เนี่ย ผลกระทบที่จะมีต่อสมอง ความคิด นะศักยภาพในการเคลื่อนที่ อารมณ์การควบคุมอารมณ์ความสนใจต่องานที่ทำสมาธินะ มันกระทบหมดเลย แล้วยิ่งอายุน้อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะติดก็สูง แล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะ เกิดผลข้างเคียงรุนแรงก็มาก อยากให้ไปฟังคลิปที่ผมนำเสนอสิ่งที่ CDC เขาได้พูดไว้นะ มันชัดมาก แล้ว นอกจากเรื่องของหลักการทางวิทยาศาสตร์นะ ตรงนี้แล้วเนี่ย เรื่องของการบังคับใช้นะหรือการให้ไปสู่ภาคปฏิบัติเนี่ย เห็นชัดเลยว่า น่ารังเกียจมากอะ ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเงี้ยผมเนี่ยนะ จำได้ว่าตั้งแต่ตอนเลือกตั้งนะผมก็ยังมองคุณอนุทินในเชิงที่ว่าเป็นคนอายุใกล้เคียงกันนะรุ่นเดียวกัน แล้วก็ดูแล้วเนี่ยนะท่วงท่าก็โอเคนะเขา มีทูตไปเที่ยวที่บ้านบ้านก็ดูมีฐานะดีมีครอบครัวน่ารักภรรยาคนเก่านะเขาก็ยังอยู่กันอยู่ ก็คิดว่านะคนรุ่นเดียวกันเนี่ยมันน่าจะมีความคิดรักบ้านรักเมือง อยู่ในการเมืองมาระยะหนึ่งเคยทำงานกับคุณทักษิณเป็นฝั่ง การเมืองที่อยู่มายาวนาน แต่เมื่อมาดูลักษณะของการทำงานเนี่ยผมว่าใช้ไม่ได้ คิดตื้นเกินไปเห็นแก่ได้ตัณหา คือเรื่องของเรื่องคือกัญชาเนี่ย ถ้าเปิดเสรีในประเทศได้เนี่ยมันไม่ใช่มีรายได้เฉพาะในประเทศ ก็แปลว่าจะผูกขาดการปลูก การสัมปทาน คือเขามองว่าถ้ามันสามารถจะเป็นสันทนาการได้เนี่ยนะ ก็ให้ประชาชนปลูกไปได้ทั่วเนี่ย แต่ไอ้ที่ประชาชนปลูกนะมีการควบคุมมีการอะไรนะ แต่ตัวที่สามารถจะปลูกแบบใหญ่ๆเนี่ย ที่อเมริกาเนี่ย นะ มันผุดขึ้นมาเต็มนะ เต็ม แต่ว่าที่เนี่ยการควบคุมเด็กอายุน้อยก็เข้าไปไม่ได้ ถ้าเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นอะไรที่มันเป็นสารต่ำๆเอามาแค่มาถูมาอะไรเนี่ยได้ แต่ถ้าจะไปสูบอะไรเลยเนี่ยอันนั้น นะต้องมี prescription จากหมอนะ ซึ่งเขามีการควบคุม แต่ของเราเนี่ย นโยบายที่บอกจะให้ปลูกคนละ6ต้นซึ่งผมฟังแล้วเนี่ยโอ้โหมัน ตายเลยนะฮะ มันจะขัดแย้งโดยตรงกับเรื่องกัญชาเพื่อการแพทย์ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยไปปลูกนะกี่ต้นก็แล้วแต่ละ ไปปลูกในนั้นเนี่ยทุกบ้านปลูกได้หมดเนี่ยกัญชามันจะเต็มแผ่นดินนะ แล้วเด็กมันอยากลองอ่ะเราก็รู้แล้วเด็กไทยในคุณภาพในเรื่องการตัดสินใจตรงนี้ต่ำมากพ่อแม่ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาดูแลเด็กครูบาอาจารย์เองนะก็ต้องถือว่าผิดพลาดนะ คือแทนที่จะเตือนจะสอนเด็กให้ได้เนี่ยมันก็เอาไม่อยู่หรอกเด็กมันอยากลอง เรื่องดีๆเนี่ยไม่ค่อยอยากจะนะ อยากจะทำกันเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นเรื่องเนี่ยนะ เช่น เนี่ยลองของห่ามๆอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเรื่องการเรียนหนังสือ พูดภาษาอังกฤษนะพยายามกระแดะให้สำเนียงมันคล้ายๆฝรั่งหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ค่อยเอานะ แต่พอเป็นเรื่องนะสัปปดีสัปปดนเนี่ยโอ้โหเอากันดีนัก มันเป็น นะวัฒนธรรมแบบไทยๆเราซึ่งมันเป็นความอ่อนแออยู่ คือวันนี้ นะผมเห็นมาระยะหนึ่งริงไซต์การเมืองแล้วก็สื่อของคุณ คุณหนูเนี่ยนะอนุทินเนี่ยออกมาโต้อย่างหนักเลยนะ แล้วก็มีกลุ่มเช่นคุณสนธิลิ้มอย่างเงี้ย คุณพรปานเทพ ซึ่งเขามองในแง่ของการเอามาใช้รักษาบางอย่างเนี่ยในด้านดีเนี่ยนะเราจะมองด้านดีอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมองด้านเสียด้วยแล้วก็มองสังคมด้วย คือการเอาผลในด้านดีมาแล้วก็ มาตีขลุมนะ ว่านโยบายมันต้องเปิดประชาชนจะได้เลือกใช้เอานะแต่ความเป็นจริงคือประชาชนเนี่ย ปัญหาใหญ่มันอยู่ที่เยาวชนเลย แล้วผลในด้านลบมันเนี่ย มันเป็นเรื่องอันตรายมากนะ ทำลายชาติได้เลยนะ ทำลายอนาคตเลย เด็กที่มันไปหลงติดสิ่งนี้นะมันหนึ่งมันเป็นสิ่งเสพติดสองเนี่ยยิ่งเด็กเยาวชนเริ่มเนี่ย มันจะติดง่ายขึ้นแล้วผลกระทบที่จะมีต่อร่างกายเนี่ย นะและจิตใจด้วยอารมณ์ มันทำลายคนได้เลยนะ เริ่มต้นอาจจะสนุกสนานมันเหมือนไม่มีพิษมีภัยอะไรนะ แต่บางคนเนี่ยเสพเกินขนาดเสพไปผิดปุ๊บเนี่ยร่างกายมันไม่รับหรือคนที่กินยาอย่างอื่นไปด้วย คนที่มีสภาพร่างกายบางอย่างเนี่ย มันเป็นถึงชีวิตเลย มันถ้าจะเป็นเรื่องของ การเอามาใช้ทางการแพทย์เนี่ยซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง ถ้าผมเป็นคุณอนุทินนะผมจะเสนอแค่ว่า เราจำเป็นต้องเปิดให้สำหรับการแพทย์ แล้วการปลูกสำหรับการแพทย์เป็นไปได้ แต่จะต้องรับ ปลูกโดยที่มีการควบคุมไม่ใช่ประชาชนก็ปลูกเองได้ แต่ประชาชนจะเข้าถึงได้ ถ้าสินค้านั้นนะ ผ่านการอนุมัติ โดยหน่วยงานรัฐ ซึ่งจะต้องเป็นสินค้าที่คุมโดยกระทรวงสาธารณสุขนะอย.อะไรเข้ามาดูแล้วต้องมีการวิจัย แปลว่างานนี้รัฐจะเป็นคนเข้ามาดูแล นะครับจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือว่าถ้าเป็นเอกชนก็ต้องคุมกันแน่นนะ ซึ่งถ้าผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยผมจะไม่เปิดให้เป็นเอกชน แล้วจะไม่ไปแอบปลูกที่ไหนไว้เพื่อจะมาทำกำไรหวังจะผูกขาดเรื่องนี้ การผูกขาดสิ่งที่มันเป็นสิ่งเสพติดเนี่ย ถ้าเป็นคนโลภคนตัณหาจัดเนี่ย ก็มองว่านั่นคือแหล่งรายได้ระยะยาว กัญชาถ้ามันเสรีในประเทศได้อะไรได้ผลิตเหลือ นะครับก็ส่งเป็นสินค้าออกไปต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆโอ้โหนี่นะมองเห็นรายได้เต็มไปหมด แต่ผลเสียที่เกิดขึ้นกับลูกกับหลานเนี่ยนะ คนที่รักชาติจำเป็นจะต้อง คิดให้มากกว่านั้นนะ ไอ้ส่วนที่นะวันนี้บังเอิญว่ามันใกล้จะหาเสียงไงก็ต้องมาโต้กันใหญ่ แล้วพอมันเกิดกรณีเด็กขึ้นมาเนี่ยปัดความรับผิดชอบเฉยเลย ใครจะมายอมรับความผิดของตัวเองล่ะ นะเพราะมันใกล้เลือกตั้งเข้าไปทุกที ดีนะที่นักการเมืองเนี่ยนะในสภายังนะพรรคฝ่ายร่วมรัฐบาลก็มีบางส่วนที่ นะช่วยกันนะไอ้ส่วนที่จะให้เป็นประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ย มันต้องเอาเงินงบประมาณเนี่ยอัดไปให้กับหน่วยงานรัฐเอาคนดีคนเก่งเอกชนร่วมมือด้วยก็ได้แล้ววิจัยกัน มหาวิทยาลัยนี้ดูเรื่องโรคนี้โรคนั้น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 เพราะมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ ช่วยกันทำวิจัยแล้วผลิตขึ้นมา ถ้ามันถึงขนาดตรวจสอบผลได้นะเอาไปผลิตซ้ำได้แล้วได้รับการตีพิมพ์รับรองโดยต่างประเทศเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแพทเทนต์เป็นทะเบียนการค้าที่จดเอาไว้ นะ อาจจะเอาไปผสมกับอะไรอย่างอื่นที่เป็นนะตัวยา มีการศึกษาวิจัยเอานะ เขาเรียกอะไรสมุนไพรโบราณเนี่ยเข้ามาศาสตร์ต่างๆเข้ามารวมกันแล้วผลิตเป็นสินค้า แล้วทดลองนะผ่านคนผ่านอะไรมาเป็นเรื่องมันจะกลายเป็นสินผลิตภัณฑ์ที่ ถ้ามันใช้ได้ผลจริง คนไทยก็จะได้ประโยชน์แต่มันก็ต้องผ่านการควบคุมโดยการให้หมอ นะเป็นคนสั่ง เนื่องจากว่าแต่ละคนแต่ละอาการคนบางคนนะ เหมือนกันทุกอย่างแต่ว่า นะคนสองคนเนี่ย มันก็ยังจะต้องมีนะ เรื่องของ ไม่ใช่ทุกอย่าง เป็นผู้หญิงเหมือนกันน้ำหนักเหมือนกันแต่ข้างในมันอาการ ตัวยาที่ต้องใช้สภาพอารมณ์เคมีในร่างกายมันไม่มีทางจะเหมือนกันสองคนนะ ไม่มีทาง แล้วยังต้องมีรายละเอียดในเรื่องของเพศวัยนะ น้ำหนักนะอะไรต่างๆ ปริมาณที่จะใช้ทั้งหมดนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะ ผมเองเนี่ยไม่อยากจะมีอคติกับภูมิใจไทยมากนะจริงๆผมรังเกียจคนที่ตระบัดสัตย์และรังเกียจคนที่เล่นการเมืองแบบ นะเห็นการเมืองเห็นบ้านเมืองเนี่ยเป็นขุมทรัพย์นะ ทำทุกอย่าง แค่บริษัทก่อสร้างเองก็รวยแล้วเนี่ยนะ จิตสำนึกของความเป็นนักการเมืองเนี่ยผมว่า คือสมบัติที่หาได้นะ ตายไปก็ไม่ได้เอาอะไรไปด้วย แล้วอายุเนี่ยนะรุ่นเดียวกับผมเนี่ยมันมีสิทธิ์จะตายได้ทุกปีนะ มีสิทธิ์ตายได้ทุกปี แล้วจะสะสมอะไรกันนักกันหนา จะทำอะไรเนี่ยเป็นนักการเมืองต้องคิดถึงเด็กถึงอนาคตของชาติ นะ ไม่ใช่เอาผลประโยชน์ของตัวเองและคณะเป็นที่ตั้ง วันนี้ก็ คิดจะให้นโยบายนี้เขาคือ คิดน้อยไง คิดบนฐานของตัณหาเนี่ย มันเลยมองไม่เห็นสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่ไม่มี ก็จะไปหยิบยกเอาเฉพาะหลักฐานนะที่เป็นแนวบวกนะ แต่ไอ้ตัวที่มันเป็นแนวลบนี่มันปฏิเสธไม่ได้นะ มันปฏิเสธไม่ได้มันเป็นดาบสองคมฮะ ไม่อยากจะเข้าการเมืองมาก แต่ผมนี่อดที่จะพูดไม่ได้ คือนักการเมืองอย่างนี้ มึงอย่าไปทำธุรกิจอะไรก็ไปทำเถอะแต่อย่ามาอยู่ในการเมืองเลย นะ ทำบาปทำกรรมให้กับผู้คนเยอะแยะไปหมด ประยุทธ์ประวิตรเนี่ยไม่มีทางนะที่จะได้ขึ้นมาเป็น นายกรองนายกเนี่ยถ้าภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ไม่หนุนนะฮะ คนเหล่านี้ทำบาปทำกรรมกับบ้านกับเมืองหนี้สินที่กู้เพิ่มมาเนี่ย เฉพาะ 2-3 ปีนี่ก็กู้ปีนึงก็เป็นนะ500,000 ล้านขึ้นไปนะ มหาศาลมาก จะไปโทษประยุทธ์อย่างเดียวไม่ได้คนเหล่านี้แหละทำให้ประยุทธ์ ประวิตรเนี่ย ได้อยู่ในอำนาจมาอีก3 ปีนะตอนนี้ เกือบจะ4 ปีแล้ว ก็เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพี่น้องก็ไปพิจารณากันก็แล้วกันนะ ผมเชื่อว่า นะวันเวลาเนี่ยนะมันคัดกรอง นะมันพิสูจน์คุณค่าของคนพิสูจน์ตัวตนของคน เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพี่น้องคิดให้ดีก็แล้วกัน ผมจะมาช่วยชี้ให้พี่น้องเห็นว่าอะไรเป็นอะไร นะครับมีเวลาจัดรายการน่าจะถึงสัก3 เดือนเนี่ยคงได้อยู่ คือไม่ใช่คงได้คือ3 เดือนนะได้อยู่แล้วนะถึง31 ธันวาผมดูยอด Subscriber นะครับ สัปดาห์นี้ลดลงไปทุกวันนะ ลดลงจากที่เกือบ คือ150,000 256,000เนี่ย แล้วก็ขึ้นไป300ตอนนี้ลงมาเหลือ250 246เรื่องเงี้ย ลดลงมานะ แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมก็จะได้ปลดปล่อยภารกิจ จะได้ไม่ต้องมานั่งจัดรายการอย่างนี้ห่วงใยแต่มันก็ทำอะไรได้ไม่มากแต่ทุกอย่างที่ผมกลั่นกรองออกไปฝากออกไปนะ อยากให้พี่น้องพิจารณากันให้ดีนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในแวดวงที่ สามารถจะมีอิทธิพลหรือว่านะสร้างขบวนการของประชาชน นะครับโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะโอกาสหน้าว่ากันใหม่บุญรักษานะครับสวัสดีครับ